สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ ทินกรชาแนลนะครับผมมือนี้มากินข้าวบุกบ้านซังหน่อยนะครับ ผมมากับทีมงานแสงทองฟินแลนด์คือเก่านะครับ ผมน้องโซฮอต
สวัสดีค่ะนั่นเห็นบ่ผู้ใดโทรมาบ่รู้
น้องโซฮอตแสงทองฟินแลนด์
ผู้ใดโทรมาก็บ่รู้พี่น้อง
เออ อันนี้เนี่ยเพชรเพราะว่าเพชรไปอย่างเนี้ย
เอาไปเขา
น้องแพรวพราว แสงทองค่ะ
น้องแพรวพราวใส่พี่น้องละ
น้องแม่นที่จะยุทธาบัวนะครับ
ครับน้องแม่นเจ้าก็เลยพี่น้อง
อันนี้
อันนี้น้องยัง
น้องต้อยแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
อันนี้แม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์นะครับผมเป็นช่องนี้ผ่านกินแล้วตั้งแต่เปิดเปิดเปิดให้นะแม่ต้อยเห็นว่า
จ้า
ไม่ถึงเดือนนะ
แมนแมนแมน
ค่ะ
แม่ต้อยเดี๋ยวผมจัดการให้ไม่ถึงเดือน
การ
นะครับผมขอบคุณ FC
ค่ะ
ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณ FC
เดี๋ยวโทรกลับ
ทินกรชาแนลว่าขอบคุณ FC ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกผู้ทุกคนนะครับผมที่ให้การติดตามให้การสนับสนุนทีมงานของเราเบอร์สุผู้สุคนนะครับผมช่วงนี้นะครับผมโควิดพี่น้อง
แม่นจ้ะ
งานกระถึกยกเลิก เป็นปีหน้าหมดเลย ทีมงานของเขาก็อยู่แบบจังไดล่ะอีกหกเดือนไปได้พี่น้องครึ่งปี ตีไปได้ครึ่งปีนะครับ ผมเมื่อนี้ไอมาหาอันนี่ครับเพิ่นเพิ่นมาหาเพิ่นมายามนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไอ
ครับ
ฝากด้วยครับ
ไอ้ผมไอ้เก่งหน่อย Channel นะครับฝากช่องกับไอ้ไส้พนำด้วยครับเด้อ
อันนี้ เก่ง
ค่ะ
หน่อยชาแนลพี่น้องเป็นภาษาไทย
Channel ครับ
ครับผม
นะครับผมแม่ต้อยก็เคยฝากไปแล้วแม่นบ่ไปต้อย
ค่ะแม่ต้อยก็ฝากไปแล้วเทื่อนึงล่ะค่ะบอกเพราะว่า
อืม
ฐานยังบ่มั่นคงเทอไอ้หนิงค่ะ
ไอ้นี่ทันไงพี่น้อง
ไอ้หนิงฐานใหญ่ก็แม่ต้อยค่ะ
โอ้ยง่ายดอกกับว่าทูทูไทยทั้งสองหมื่นกว่า sub พี่น้อง ฝากในพี่น้องครับผมบ่ขอยังไรดอก
ค่ะ
ขอหนึ่งพัน sub แล้วก็ยอดนาทีได้นะครับผม
ครับ ผม
ค่ะ
คอนเทนต์ของเพิ่นก็สิมีหลากหลายคอนเทนต์
ครับ
แบบว่าไทยวิถีชีวิตอ่ามื้อนี้ล่ะเฮ็ดอันนั้นอันนี้
ครับ
เพิ่นเฮ็ดงานเกี่ยวกับ
เย็บผ้าครับเย็บผ้า
เย็บผ้าคือสั่งหน่อยนะครับผมเป็นน้องชายของช่างน้อยเป็น
ค่ะ
ลูกไสหลาซ้ำลูกไสหลาแม่ต่อยเลยนะครับผมฝากอีกหนึ่งทีมงานของพวกเรา
แม่นค่ะ ส่ำลูกชายผู้หนึ่งคือเก่าล่ะค่ะ
แม่น ชุดพวกชุดพวกหยังเพิ่นก็เย็บคือเก่า
ครับ
ค่ะ
เย็บอ่าชุดทีมงานขาดจังซี่ก็
ครับ
ครับ
สั่งหน่อยบ่ว่างอันนี้เย็บได้คือเก่าแม่นบ่
แมนแมนคือเก่าพี่น้องคือเก่า
ครับครับได้ครับ
นะครับ ถือว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังอีกหนึ่งท่านนะผมที่
จ้า
อันนี้เพิ่นก็ให้ทางทีมงานพวกผมคือยังผมนี่แหละพี่น้องฝากเพิ่นน้ำแน่คือยังคล้ายๆฝากของช่างน้อยพาเพลินนะครับช่างน้อยก็นี่ก็ผ่านแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ผ่านกินแล้วเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
โฆษณาก็เขาแล้วนะครับผม
ขอบคุณมากๆ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดมาโดนเราได้พี่น้องแต่ว่าผู้ติดตามไม่กระเตื้องนะครับ
ครับ
ผมอันนี้ผมกะ ขอพี่น้องนะครับผม FC สุภูสุคนนะผมให้การติดตามน้ำแน่พี่น้องถือว่าสนับสนุนกันน้ำพี่น้องถือว่าเป็นทีมงานของเขาคือกันนะครับ ผมสนับสนุนกันไปน้ำถึงไม่มีอะไรให้เข้าไปดูคลิป
ค่ะ
เข้ากดกระดิ่ง เข้ากดติดตาม นี่คือหนึ่งกำลังแรงใจที่มอบให้พี่น้อง ส่วนรายได้จากส่วนนี้บ่ได้ไปใส่ครับผมจุนเจือในครอบครัวนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อาศัยว่า กับพี่กับน้องนะครับ ผมที่ให้กำลังแรงใจนะครับผม
จ้า
คอนเทนต์ก็มีหลาย ๆ อย่างแม่นบ่คอนเทนต์มีแบบใดเนี่ยเก็บเห็ดเก็บหอยบ่
ครับมีมีอยู่ครับ ไปแบบ เก็บเห็ดเก็บหอยแล้วไปท่องเที่ยวพาเที่ยว
เที่ยวเที่ยววัด
อ๋อพาเที่ยวเที่ยววัดเที่ยวหยังพี่น้องเออจะได้เห็นการท่องเที่ยวของเพิ่น
เที่ยววัดเที่ยวหยัง ครับ การท่องเที่ยว
ยามเก็บเห็ด
อ่า
นำจั่งซี้นะครับ
ยามเก็บเห็ดก็มี
ไปเที่ยววัด
ยามเก็บเห็ดก็มีเก็บเห็ดเนาะ
ก็มี
ค่ะ
อ่าคอนเทนต์
นาทุ่งไร่
ไปทุ่งนา
ทงไฮ่ทงนาพี่น้อง
วิถีอีสานบ้านเรา
แม่นคล้ายๆแบบวิถีอีสานพี่น้อง
ครับ ครับ
หลายคอนเทนต์เออมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่นี่คอนเทนต์เนี่ยพี่น้องติดตามแน่พี่น้องให้กำลังแรงใจกันครับผม
ครับ
ค่ะ
ขอไม่เยอะครับผม 1,000 Subscribe นะครับผม
ครับ
จ้า
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมนะครับ ขอบอ่าฝากแน่นะครับผม
ฝากนะครับเด้อครับ เก่งหน่อย Channel ครับ
เก่งหน่อยชาแนลนะครับผม น้องโซฮอตฝาก FC น้องโซฮอตด้วย ฝากพี่เขาด้วย
สวัสดีค่ะ
ฝากพี่เขาด้วย
หนูฝากช่องในอยด้วยค่ะ ช่องฮันฮิตชาแนลด้วยพี่น้อง
ฝากเพื่อน
อ้าวบ่
ครับ ฝากนำนะครับเด้อน้องใหม่
ส่งน้องใหม่
ครับ เอ้เก่งหน่อย Channel
แล้วก็น้องแมนนี่เด้
ครับ
เอาก็
Channel เลย
ฝากน้องไอ้กับเอื้อยโอ้พี่ไอ้พี่นั่งเลยนะครับ
เออพี่
ครับเก่งหน่อย
ใหญ่นั่ง
ช่องพี่ไซส์น้องแมนนะครับผม
Channel
ครับ
ครับ
เออฝาก
ใจกันบ้านใจกันนะพี่น้อง
ให้กำลังแรงใจ
ค่ะ
ฝากนะครับฝากฝาก
ฝากนำแหน่เด้อ
ฝากพี่น้องนะ
ครับฝากนำแหน่
เพิ่นก็ได้แนวมาฝากพี่น้อง
ครับ
อิ่มเลย
ไก่
ได้ควบไก่
ยังไง
อกไก่ครับอกไก่
น้ำชานะครับผมน้ำชา วันนี้เราไม่
ครับ
น้ำชา
เราไม่ดื่มครับผมเราดื่มน้ำชา
ครับน้ำชาคือเก่าเลยพี่น้องน้ำชาคือเก่าครับผม
น้ำชาคือเก่าครับผมนี่แหละครับผมพี่น้องอบอุ่นพี่น้อง อบอุ่นที่ ทีมงานแสงทองฟินแลนด์แล้วก็ทีมงานพี่น้องในหินเหล็กไฟนะครับผม
ค่ะ
อบอุ่นอีหลีไหมเลย
เบิร์ดเงินตลอด
บ่
บ่ได้
แม่แม่ได้เบิร์ดเงินตลอด
บ่ได้
เอาก็ดูแลกันเนาะ
เออ
ย้ำย้ำดูแลกันเออดูแลซึ่งกันและกันผู้นี้มีหาผู้นี้มีสิทธิ์กินน้ำกันพี่น้อง
ดูแลซึ่งกันและกัน จ้า
เรารักกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับผม
แม่นครับผม
ตอนนี้ฝากพี่น้องเขาไปกดติดตามนะครับผมเราจะมีคลิปย้อนหลังให้ดูนะครับผมมีหลาย
ค่ะ
ๆ คลิปเนาะ
มี
หลายคลิปนะครับผม
ยังมีหลายคลิปเลย
แล้วก็สิให้เราพยายามลงทุกวันนะครับผมเดี๋ยวสิให้พยายามบอกวิธีลงบอกวิธีการลงแล้วเฮ็ดแบบใดยังไงมันก็ต้องศึกษาอีกหลายนะพี่น้องนะครับผมผมอยากสนับสนุนนะครับผมเพราะว่าผมกับผ่านเกณฑ์มาผมก็มายืนในจุดหนึงแล้ว
ครับ
ผมก็อยากให้เพิ่นแบบมาอยู่ในในเกณฑ์ที่ว่ามีผู้สนับสนุนนะครับ ผม
ครับ
ถึงจะไม่ใช่ศิลปิน แต่ผู้ที่อยู่เบื้องหลังศิลปินนะพี่น้องนะครับผมให้กำลังแรงใจกันเด้อพี่น้องคือว่าคนเฮาฮักกันแพงกันพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะแม่น
ที่ว่านั่นแหละเนาะแม่ต้อย
แม่นค่ะ ก็สนับสนุนกันค่าน้ำค่าไฟ เพราะว่า
FC ช่องนี้ก็มาได้เพียง2,000กว่าแล้วนะ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ต้อยก็ฝากติดตามร้านนำเด้อค่ะ ช่องแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์ FC ของแม่ต้อยก็
สองพัน sub สองพันกว่า sub
ก็ฝากช่องร้านนำเด้อค่ะ
2,000กว่า
ติดตามร้านนำแน่รีโตนกันเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงช่วงโควิดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็เฮาก็ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานทางอื่นก็บ่ได้เนาะค่ะก็ฝากติดตามนำเด้อค่ะ
แม่น
ติดตามหลาน
ฝากนำด้วยครับเด้อครับช่องครับ
บ่แม่นหลานส่ำลูกนั่นล่ะค่ะ
ช่องเก่งหน่อย Channel ครับ
ส่ำลูกผู้หนึ่งนั่นล่ะสร้างน้อยกับ
อืมเก่งหน่อยชาแนลพี่น้องเก่งหน่อย
เก่งหน่อย Channel
ค่ะ
ชาแนลภาษาไทยนะครับผม
ภาษาไทยครับพี่น้อง
ค่ะ
แม่นพี่น้องติดตามเพิ่นครบพันตอนนี้เพิ่นกะ ต้องรอวินาทีรอรอรอชั่วโมงคือเก่า
ร้อยเวลาชั่วโมงครับผม
ค่ะ
เพราะว่าฝาก
สี่พันชั่วโมง
มึงจากก็ต้องเบิ่ง
พี่น้องนะ
รอ
คลิปให้มันจบ
แมน
แมน
จ้า
ก็ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับผมถ้าโฆษณาเขาแล้ว
ค่ะ
ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับ
ครับขอบคุณได้หลายพี่น้อง
นะครับครับคือเป็นค่าผงสุรน้ำป่าพี่น้อง
ครับผม
ที่ปะทะนะครับผมใส่ใจใน
แมน
ค่าชาร์จแบต
อีหลาบานาชาแนลมา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เว้ยมาแล้วคุณน่ะ
มามากินข้าวมา อีหลาบานาชาแนลกันแล้ว
มาอีก
เออช่อง
มาพี่น้อง
มาอีกแล้วช่องหนึ่ง
ใหญ่ช่องหนึงน่ะ
นี่ก็ซ่องใหญ่เลยพี่น้องนี่
ค่ะพี่น้อง
เอายามากินน่ะ
เดี๋ยว
อืม
นะครับอันนี้
เอายามากิน
แค่อีหลาบานาชาแนลนะครับผม
อาคือมาตาโตใส่แข
เดี๋ยวจะทำซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์ไอ้อย่าง
แค่
นี่แล้วแค่นี่แล้ว
ก็
นะครับนั่งนั่ง
แค่
เออ
พี่น้องมากินข้าวแรกน้องกันครับผม
นี่ อีหลาบ้านนาชาแนลนะครับผมนี่แหละครับผมที่มีของฝากให้ผมไปบ้านตอนนั้นนะ
สวัสดีค่ะ
นะครับอีหลาบานาชาแนล
จ้
นะครับผม
มากินข้าวแรกน้ำพี่
า
ฝากติดตามแล้ว
น้อง
ค่ะ
ยอดที่ตามไลค์กันเด้พี่น้องอีหลาบ้านนาชาแนลเพิ่นได้เงินเดือนแล้วเด้
นั่งนั่งพี่น้อง
จ้า
ฝาก
เพราะ
ฝากให้เพิ่นเอานะยังก็
เก่งหน่อย Channel
เก่งใน Channel ค่ะ
เก่งหน่อยชาแนลฝากให้เพิ่นน้ำนะครับ
จังไดกะฝากช่องใหม่นี่นะคะหลานคือกันค่ะ เป็นหลานคือกันจ้า
แม่น
ครับ
กะ
คือว่าโซนเดียวกันเบิดเลยล่ะ
ฝากครับเด้อสวัสดีครับ
เป็นน้องชายแท้ๆของตากล้องเนาะค่ะตตากล้องก็คือสร้างหน่อยค่ะ
ครับผม ครับสร้างหน่อยครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวสิได้ออก
มื้อนี้
สร้างเจ้งหน่อยชาแนลสิได้ออกช่องสร้างหน่อยอีกช่องหนึงนะครับผมรอคลิปต่อไปแล้วพี่หนึ่งเนาะ
อาหารเนาะ แม่นครับ อาหารครับผม อันนี้เป็นหยังในซ้าหน่อย
นิ้วกิ้ว
นิวกิว
นิ้วกิ้วครับนิ้วกิ้วครับผม
ครับอันนี้บ้านพี่เฮิร์นนิวกิวพี่น้อง
บ้านผมเอิ้นนิ้วกิ้ว
บ้านผมเอิร์ดตอนแต่น้ำ
นิ้วกิ้วย้อนหยังว่าตีสอดมันมีใส่จับกินมันดูดกินแซ่บหลายนิ้วกิ้วเบิดครับนี่เอิ้นนิ้วกิ้วแซ่บมันแซ่บแฮงนะครับ
ไอ้พี่น้อง ผมก็ได้ได้ได้พี่นิ้งเลยพี่น้องนิวกิวผมว่านิวกิวมันคือหยังผมถามคนมือนั่น
ว่าบ่มีซ่อนแล้วเดี๋ยวมือจับกินแซ่บหลาย
แมน นั่งหัวอยู่คนเดียวพี่น้อง
ดูดจนนิ้วกิ้ว
เอาพี่พี่นิ้งนิวกิวมันคือหยังไม่หนูไม่เคยเห็นด้วยคนดอก
แม่นอยู่ค่ะ มามาที่แรกเนาะค่ะบ่ฮู้จักว่านิ้วกิ้วอีหลีนล่ะค่ะก็ว่ามันอีหยังนิ้วกิ้วเนาะค่ะไว้ก็งงค่ะค่ะคันมาคันมานี่คืองงอีหลีค่ะ
แจ็คจะนิ้วหลอน นิ้วหลอน นิ้วกิ้ว
ที่แท้นะแม่นว่ามันแสบคักนะคะ
มาเท่า
แมนแมน
ดูดดูดจนเดียวกิ้ว
ไก่ จะนิ้วกิ้ว
มาเท่าดูดเลือดหล่อนวะ
มามาเห็นเห็นรถไฟยามใดพี่น้องอบอุ่นมันมันเหมือนกับว่ามิตรพี่แต่น้องนะพี่น้องฮักกันแพงกันอีหลีทีมงานอยู่นี่สุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่เบื้องหลังเบื้องหน้าครับผมฮักกัน ทุกคนนะผมผมไปอยู่บ้านนะพี่น้องอยู่บุรีรัมย์
ค่ะ
ผมก็คือฮอดเด้คือฮอดบ้านพักคือฮอดทีมงาน ช่างหน่อยยังก็โทรหากันประจำเพื่อต้องกะแม่นเฮาอยู่บุรีรัมย์ผมก็โทรหาเพิ่นคิดฮอดกันนะครับพี่น้อง
แม่น
ครับผม
มาอยู่นี่ก็อบอุ่นพี่น้อง เพราะว่าปืนบ่อยากเราซื้อซะ
ครับแมนนะครับ
จังสิมีของฝากตลอดครับผมที่ลาบานาชาแนลนี้ครับ
ค่ะ
มีของฝากบักม่วงมันเบิดแล้วติ
เบิดละค่ะ
มาจังไดบ่คุยจังเทียเบิดตลอดมาจังไดประจำ
สองสองมือเบิดค่ะ
เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอา
ขายดี
ลงสองมือเบิด
มาฝากนำครับ
ครับผมครับครับ
ไอ้บักม่วงมันอยู่บ้านหลาย
สุดท้ายนี่พี่น้อง ผู้ใดที่เขามาเบิ่งคลิปจนจบครับผมอย่าลืมคำว่าเก่งหน่อยชาแนลอีกหนึ่งท่านนะครับผมที่อยู่ในทีมงาน
ครับผม
ค่ะ
ถามเด้อครับเด้
ด้วยกันนะครับผม
ฝากได้ด้วยครับ
อถาม
เด้
นะครับผม
อเก่งหน่อยชาแนลช่องน้องใหม่ครับผมกำลังมาแรง
ให้พี่น้อง ให้กำลังแรงใจนะครับผมให้กำลังแรงใจกันนะครับ ผมขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์เข้าไปแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อนะครับผมเพราะว่าครบพันแล้วก็ต้อง
ค่ะ
ชั่วโมงมัน
พยายามอัปเดตคลิป
ลงคลิปชั่วมือ
เป็นชั่วโมง
ค่ะ
มันต้องรอชั่วโมงพี่น้องขอบคุณที่พี่น้องเบิ้งจนจบล่ะพี่น้องฝากเข้าติดตามนะครับผมพี่น้องสุดท้ายนี่นะครับผมพูดได้เขาว่าเบิ้งคลิปนี้ขอให้ร่ำรวยถูกหวยรวยเบื่อ
ลงคลิปทุกวัน
ค่ะ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผม
สาธุ
ร่ำร่ำรวยๆเด้อสาธุความ
ผมสาธุก่อนหมู่
ค่ะ
มุกข่อยนั่งอยู่นี่ล่ะ
ครับผม
สาธุเด้อ
ทุกคนพี่น้องเด้อ
อ้าว
ขอไปไส้ขอบคุณไอ้ไส้นำนะครับเด้อที่ฝากช่องให้น้องใหม่เก่งหน่อย Channel นะครับเด้อขอให้อ้ายเศร้าเร็วๆเด้อ
ครับผม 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 ครับผมครับ สาธุอยากเศร้า
เร็วๆเป็นรักษา
เอานะครับผม ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะครับผม ฝากไว้ซ้ำนี่พี่น้องครับผมเก่งหน่อยชาแนลนะครับผมฝากพี่น้องติดตามบทสุภสุคนครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าจ้างพอกันไหมเด้อจ้า
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ